หวานกันอีกแล้วครับผมโอ้โหอะไรจะหวานฉ่ำอิ่มจุกๆกันไปทั่วหน้าเลยครับหน้าช่องเนี่ยเข้า2ยก1ตุย1เนาะแต่ไม่เป็นไรในครอบครัวในบ้านใหญ่ของเราเนี่ยโอ้โหแตกเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 10K ตัวเน้น 5K ชุดร่วม32ชุดเนี่ยแตกวินวินกันทั่วหน้าเลยครับใครที่ตามผมก็แสดงความยินดีด้วยเนาะได้ค่าขนมกันไปกินแต่ถ้ายังใครไม่มีแนวทางยังไม่ได้ถ้าอยากเข้าบ้านหลังใหญ่เนี่ยใต้โปรไฟล์มีคำตอบครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนดูแลเป็นพิเศษจริงๆครับมีแต่ให้กับให้ครับวันนี้จัดให้4ตัวเน้นๆหน้าช่องไปชมกันได้เลยตัวเน้นคู่ที่1ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเจ้าบ้านบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไบรตันเตะในเวลา 4 ทุ่มตรงครับโดย Head to Head ล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันบอร์นมัธเอาชนะไบรตันไปได้3-0เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่บอร์นมัธชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนทางด้านไบรตันชนะ2แพ้2เสมอ1เช่นเดียวกันครับบอร์นมัธนี่ไม่ธรรมดาเลย2เกมหลังสุดเนี่ยชนะอาร์เซนอลและแมนซีในบ้านมาได้ส่วนทางด้านไบรตันก็เป็นทีมที่เล่นมีทรงและเข้าตามมาตั้งแต่เปิดซีซั่นเกมนี้มองแล้วว่าเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะเลยและเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นมากยังไม่แพ้ใครเลยเนาะดูทรงแล้ว3แต้มวันนี้น่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านคู่นี้ขอเลือกเชียร์ทางที่เจ้าถิ่นบอร์นมัธครับตัวเน้นคู่ที่2ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเจ้าบ้านฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างวูฟแฮมป์ตันเตะในเวลา4ทุ่มตรงครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันวูฟแฮมป์ตันเอาชนะฟูแล่มไปได้1-0เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่ฟูแล่มชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันชนะ1แพ้2เสมอ2ครับวูฟเพิ่งเก็บชัยชนะลีกนัดแรกในฤดูกาลนี้ก่อนเบรกทีมชาติทางด้านฟูแล่มผลงานค่อนข้างมั่นใจโดยเฉพาะเล่นในรังแข็งแกร่งเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นทำได้ดูดีกว่าและน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากคู่นี้ขอเลือกเชียร์ทางที่เจ้าถิ่นฟูแล่มครับตัวเน้นคู่ที่3ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเจ้าบ้านแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสเปอร์เตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดย Head to Head ล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันสเปอร์เอาชนะแมนซีไปได้2-1เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่แมนซิตี้แพ้4ชนะ1ส่วนทางด้านสเปอร์เนี่ยชนะ2แพ้3ครับแมนซิตี้กำลังมาหมัดแพ้มา4นัดรวดของทุกรายการเกมนี้ได้เล่นในรังซึ่งพวกเขานี่จะหมายปั้นมือกลับมาอยู่ในเส้นทางป้องกันแชมป์ในลีกให้ได้ส่วนทางด้านสเปอร์ช่วงหลังผลงานแย่ไม่ต่างกันเกมเยือนเนี่ยยากที่จะไว้ใจดูแล้วเกมนี้ผมมองว่าเจ้าถิ่นจะคืนฟอร์มเก็บชัยชนะและมีดีที่จะยิงขาดแน่นอนคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ทางที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตัวเน้นคู่ที่4ไปที่ลาลิกาสเปนระหว่างเจ้าบ้านเชลตาบีโก้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาเตะในเวลาตี 3ตรงครับโดย Head to Head ล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเชลตาบีโก้เนี่ยแพ้บาร์เซโลนา1-2เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่เชลตาบีโก้เนี่ยชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาเนี่ยชนะ4แพ้1ครับเชลตาบิโก้มักจะเล่นได้ดีในการเผชิญหน้ากับบาร์เซโลนาที่ผ่านมาแต่ทีมเยือนทำผลงานดีในซีซั่นนี้ดูครบเครื่องกว่าและแนวรุกแนวรับค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยดูแล้วเกมนี้บาร์เซโลนาน่าจะใช้การที่เล่นแน่นอนกว่าและบุกเก็บชัยชนะได้ตามเป้าแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ทางที่ทีมเยือนบาร์เซโลนาครับก็จบลงไปครับกับ4ตัวเน้นๆที่คัดจัดมาให้วันนี้อยากได้แนวทางเพิ่มเติมอยากสดชื่นมากกว่านี้ใต้โปรไฟล์มีคำตอบครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ